เนี่ยนะกดปุ่มเปิดใต้เครื่องเนี่ยนะ แล้วรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวหน้าจอมันจะขึ้น อันนี้มันเป็นเครื่องพิมพ์ iMark ที่โรงงานเราใช้อยู่นะเพราะเราเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้วรุ่นนี้ใช้ง่าย ราคาไม่แพงนะ ก็ถ้าเป็นคนที่ผลิตน้ำไม่ได้เยอะมากก็แนะนำรุ่นนี้แหละ ใช้งานง่ายประหยัด หมึกก็อยู่ได้ทน ตลับหมึกก็ไม่แพงมาก อ่ะคราวนี้มันขึ้นหน้าจอมาตัวนี้นะเราก็ใช้ปากกาที่มันให้มาเนี่ยกดปุ่มปลดปลดล็อกของเราคือเราไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่รหัสอะไรนะ นะแต่แล้วพอเรากดปุ่มปลดล็อกเสร็จหน้าจอมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กดไปที่เมนู แล้วกดไปที่ข้อความ นะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเราจะเราจะใช้เราจะตั้งวันที่ผลิตใช่ไหมให้เราจิ้มไปที่ตรงตัวนี้เลยตัวคำว่าผลิต มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ามาอยู่ตรงที่ข้อความผลิตวันที่สิบสองเดือนแปดหกหกใช่ไหมเราจะเปลี่ยนวันที่ผลิตเราก็ กดแป๊บดึงมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็กดเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่สิบ สามอ่ะ สิบสามเดือนแปดใช่ไหมเสร็จแล้วให้เรามากดปุ่มตรงหน้าตาเป็นแป้นพิมพ์อย่างเงี้ยมันก็คือกดปุ่มโอเคตัวนี้เท่ากับคำว่าโอเคนะกดลงไปก็ตกลง เสร็จแล้วให้เรามาดูแกนแกน x เนี่ยในในโรงงานเราเนี่ยนะเราตั้งให้แกน x เท่ากับศูนย์แกน y เท่ากับศูนย์ค่าถูกต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนมันขนาดตัวอักษรโรงงานเราเนี่ยตั้งไว้ที่สามสิบขนาดถูกต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเมื่อเราดูแกน x แกน y กับขนาดตัวอักษรถูกต้องตามโรงงานแล้วนะตามโรงงานเราแล้วนะให้กดคำว่าตกลง เสร็จแล้วพอกดคำว่าตกลงใช่ไหมเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ไปเปลี่ยนหมดอายุ เปลี่ยนหมดอายุเราก็ต้องไปจิ้มตรงคำว่าหมดอายุมันก็มาขึ้นตรงข้อความนี้ว่าหมดอายุ โรงงานผลิตน้ำดื่มเนี่ยน้ำดื่มมีอายุสองปีเราก็ต้องตั้งไปที่ปีศูนย์แปดเดือนศูนย์แปดปีหกแปดแล้วก็ต้องเป็นวันที่สิบสามเหมือนกันก็ให้จิ้มไปตรงนี้ตรงวันที่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นวันที่สิบสาม เห็นไหมมันก็จะเป็นหมดอายุวันที่สิบสามเดือนแปดปีหกแปดสองปีเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็มากดตรงรูปแป้นพิมพ์นี้ก็คือโอเค เสร็จแล้วเราก็มาเช็คแกน ไอ้ตรงตัวหมดอายุเนี่ยค่าแกน x มันต้องเท่ากับศูนย์นะที่โรงงานเราแกน y ต้องเท่ากับสามสิบเห็นไหมถูกต้องแล้ว x เท่ากับศูนย์แกน y เท่ากับสามสิบขนาดตัวอักษรเท่ากับสามสิบดูถูกต้องแล้วเราก็กดตกลง พอเรากดตกลงเสร็จใช่ไหม อ่าเรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยผลิตหมดอายุสองปีครบถูกต้องเราก็กดส่งพิมพ์นะพอเรากดส่งพิมพ์ปุ๊บเราต้องดูว่าให้ข้อความตรงนี้นะมันเป็นสีน้ำเงินขึ้นว่าข้อความพร้อมพิมพ์ดูใหม่นะเห็นไหมข้อความพร้อมพิมพ์อย่างนี้แปลว่ามันส่งพิมพ์แล้ว พอมันส่งพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ไปที่ การใส่ตลับหมึกเราไปเอาตลับหมึกนี่ตลับหมึกของไอมาร์กนะเราก็แกะมันออกมา แกะเนี่ยแกะมันออกมานะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะใส่เข้าไปทุกครั้งเราต้องล้างหัวพิมพ์ก่อน อันนี้คือหัวพิมพ์นะ เพราะว่ามันจะมีหมึกค้างอยู่ใช่ไหมเราก็ใช้น้ำยาล้างหมึกที่เขาให้มาที่เราซื้อมาของไอมาร์กเนี่ยพ่นเบาๆไปนิดนึง เนี่ยฮะเบาๆนี้เลยแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดจนเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีไม่มีคราบหมึกแข็งๆติดอยู่นะเช็ดเบาๆนะเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในตลับอ่ะเราไปใส่ในตลับนะ เวลาใส่ในตลับให้ภาษาอังกฤษไอมาร์กเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะ ใส่ลงไปแบบนี้นะ เนี่ยใส่ลงไป อ่ะใส่ลงไปเสร็จแล้วก็กดไอ้ที่ตัวล็อกด้านหลังเนี่ยขึ้นมา พอกดขึ้นมาแล้วมาดู มาดูหน้าจอ มันไม่ล็อกเห็นไหมเขาจะมันจะขึ้นสีแดงว่า ไอ้สวิตช์ล็อกตลับหมึก ผิดปกติแปลว่ามันไม่ล็อกมึงต้องไปใส่ใหม่คราวนี้ก็ไปกดใส่ใหม่เนี่ยกดคลาย แล้วก็ใส่ใหม่จนกว่าหน้าจอมันจะขึ้นว่าสถานะของเครื่องตามปกติเป็นสีเขียวแบบนี้แปลว่ามันล็อกอยู่แล้วล็อกตลับหมึกอยู่แล้ว คราวนี้พอมันล็อกตลับหมึกอยู่แล้วใช่ไหมพอเสร็จแล้วเรามันขึ้นสถานะของเครื่องพิมพ์ปกติเราก็ส่งการพิมพ์เริ่มต้นไป กดต้องกดค้างไว้หนึ่งวินาที อ่ะมันจะไม่เป็นสีแดงเรากดไปการพิมพ์เริ่มต้น อ่ะคราวนี้พอการเรากดการพิมพ์เริ่มต้นค้างไว้พอมันกลายเป็นสีแดงหยุดพิมพ์เนี่ยแปลว่าสำเร็จแปลว่าสำเร็จปุ๊บเออเครื่องพิมพ์ก็จะส่งพิมพ์แล้วเราค่อยกลับไปที่เมนูแล้วกลับไปที่เมนูแล้วจิ้มไปที่หน้าแรก เสร็จแล้วเราล็อกหน้าจอเลย เราล็อกหน้าจอเลยเพราะเราไม่ต้องการให้หน้าจอเนี่ยการตั้งค่าที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันเคลื่อนพอเราล็อกหน้าจอเสร็จแล้วคราวนี้เราไปที่ขวด เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งขวดเลยพอเราตั้งอันนี้เอา สำคัญเนี่ยคือเราใช้เครื่องไอมาร์กเนี่ยคือมันเป็นเครื่องเล็กเราจะต้องเป่าคราบน้ำเนี่ยออกให้หมดเราจะต้องมีปั๊มลมหนึ่งตัวใช่ไหมเราต้องมาตั้งขวดเนี่ยให้มันห่างปั๊มลมเนี่ยประมาณสองประมาณสักสองเซนถึงเซนครึ่งถึงสองเซนระยะอย่างเงี้ยพอเราเปิดลมใช่ไหม ลมมันก็จะเป่าให้ไอไอไอน้ำที่มันติดไปจากขวดเนี่ยกระเด็นออกไปมันถึงจะพิมพ์ติดเข้าใจป่ะตั้งขวดแบบนี้เสร็จแล้วพอเราตั้งขวดให้ห่างจากไอตัวเป่าลมมาสักประมาณเซนครึ่งแล้วเราก็เอาขวดมาตั้งเนี่ย ให้ห่างจากเครื่องพิมพ์ไอมาร์กเนี่ย ประมาณสองมิล เนี่ยนะห่างประมาณสองมิลแบบนี้เห็นไหมนี่นี่นี่เครื่องมันพร้อมยิงแล้วมันก็ยิงติดมานะเนี่ยแล้วตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเราให้ตั้งอยู่บนฝาขวด มึงจำไว้ก็คือการ ยิงที่ขวดน้ำเนี่ยไอตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยต้องอยู่ที่ตรงบนฝาขวดห่างจากฝาขวดระยะขนาดเนี้ยอยู่ตรงกลางฝาขวดมันถึงจะยิงติดนะ เสร็จแล้วเราก็ทดสอบด้วยการที่ว่าเราใช้มือมือเดินก่อนเพราะถ้าถ้าถ้ามันยิงออกมาสวยแล้วก็แปลว่าจบนะอ่ะ สองเองลองเดิน อ่ะแล้วก็ใช้มือเดินมานะว่าเครื่องที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยยิงออกมาสวยยังนะ อ่ะ ลองดู อ่ะ เห็นไหมยิงออกมาสวยเห็นไหม วันที่ผลิต วันที่หมดอายุสวยงาม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ การที่เราจะใช้เครื่องพิมพ์ iMark ในการยิงวันที่ผลิตและวันที่หมดอายุของการผลิตน้ำดื่ม เมื่อเราผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะกดปุ่มด้านล่างปิดได้เลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับหน้าจอก็ได้นะ เนี่ย เรียบร้อยจบ คือการใช้เครื่องพิมพ์ iMark ในการพิมพ์วันที่หมดอายุที่ขวดน้ำเนี่ยมันง่าย แต่ต้องเป็นโรงผลิตน้ำเล็กๆอย่างของเรานี่นะ